ลุงหมานชอบสามถ้า FC ชอบนำลุงหมาน จัดไปเลยสามศูนย์บน
สามเป็นบนเลย
บนล่าง
บนล่างเลย
ครับถ้าลุงหมานชอบสาม
ลุงหมานชอบสามเนาะ
ครับ
งวดวันที่
ครับ สวัสดีครับ FC นะครับ วันนี้ผม Pnewssurin Thailand ครับ มาติดตามลุงหมานให้นะครับนี่ตอนนี้น้ำกำลังมาติดตามลุงหมานกำลังมาแรงเหมือนกันอีกคนหนึ่งนะ ไปติดตามกันครับไปไปไปยูทูบเบอร์เข้ามาถ่ายทำลุงหมานเนาะ
ลุงหมานครับผม
ลุงหมานตอนนี้กำลังถ่ายทำ
เลขสูตรคำนวณ ลุงหมานเลขสูตรคำนวณ
ฮะ
เพราะว่าให้ถูกมาหนึ่งปีเต็มไม่เคยพลาด
อ่า อ่า
สำหรับสายวิ่ง
อ่า
ใครอยากเล่นสายวิ่งนะครับ กับเลขลุงหมาน
ครับ ครับ
ไปชมเลย
ก็ถือว่าไป
แกให้ตัวไหนไปดูครับ
งั้นไปดูกันครับผมไปดูกันครับอ๋อสวัสดีครับ
ไปดูเลย
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
FC สุโขสุคนแอดบอกแอดมิน
ลุงหมานนะครับผม ครับ
อยู่ดีมีแห้งกันสุโขสุคนมื้อนี้ลาบลื่นเนาะ
ลาบลื่นลื่นลาบ
ลื่นลาบ
อืม
อ่าหลายๆงวดเฮาไปตามอ่าลุงหมานอยู่อยู่เฮือนเนาะ
ครับ
มามองนี่ก็เปลี่ยนบรรยากาศจังหน่อยหนึง
มื้อนี้เออแมนเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
คือในวัดก็มีงานนำก็มาสมทบกับเพิ่นแหน่
อืม
มาหุ้มบุญบ่
เกือบมีเครื่องพุ่นนะ
มาหุ้มบุญน้ำเพิ่นบ่
เอาบุญน้ำเพิ่นไปแล้ว
แม่น
ถวายข้าวเปลือกไปกระสอบหนึ่ง
อ๋อเพื่อ
อืม
บุญกุ้มข้าวใหญ่
บุญกุศล เพื่อบุญกุศลสิส่งให้เฮามีโชคมีลาภ
ครับ ครับผม
อืม
สำหรับในงวดที่ผ่านมาเขาได้มาตามมาเหรอ
บ่
ผมไม่ได้มาเนาะ
ผมบ่ได้มา
ครับผม
ไม่ได้มาทุกช่องไม่ได้มาเลย
ทุกช่องไม่ได้มา
อ่า
แต่เขา
เขาว่าครับ
หาหนึ่ง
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 เต็มเต็มๆเลย
นั่น
ครับเต็มเต็ม
โอ้
ห้าหนึ่ง
อืมพอผมบ่มา เป็นเป็นน้ำผมนี่บ่ไอ้บงพ้องเลขจังบ่เข้า
จังว่า
มันจะมีบางคนอยู่
แม่น
เนาะมีบางคนบ่
หนึ่ง
เออ มีบางคนเลยมาแล้วเอ๊ะเฮ็ดให้เลยเพิ่นบ่เข้า
เข้าห้าหนึ่งตรงๆใช่ไหมครับลุงมัน
ห้าหนึ่งตรงๆ
แล้ว
แต่แต่ฟันไปหก
สำหรับลูกวิ่งอ่ะ
แต่แต่ตัวฟันฟันหก
พันหก
เน้นหกหกหนึ่ง
เน้นหกหนึ่ง
เน้นหกหนึ่ง
แต่เข้าห้าหนึ่ง
แต่เข้าห้าหนึ่ง
อืมสำหรับตัววิ่งอะครับ
ตัววิ่งห้ากับหก
ห้ากับหก
ครับ
แต่เน้นไปที่หก
เน้นไปที่หก
แต่ปรากฏผลลงมาก็เป็นห้าหนึ่งเนาะ
เน้นเน้นพิษโต
เป็นห้าหนึ่ง
ก็ถือว่าเข้า
แต่มันก็บอกเขาหรือแต่ว่ามันเน้นหกหนึ่ง
ครับกินในสูตรก็เข้าเนาะ
ในสูตรก็เข้า
ครับผมอ่ะสำหรับแนวทางในงวดที่ 16 กุมภาพันธ์68 นี้ ลุงหมานจะมีตัวไหนอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ลุงพิมพ์พร้อมยังครับ
ลงพิมพ์เตรียมพิมพ์
ลุงพิมพ์
ลงพิมพ์พร้อมแล้วครับ
อ่า
วิ่งสามกับสี่บนล่าง
อ้าววิ่งสามกับสี่
พิมพ์แล้วครับ
บนล่างนะครับผม เดี๋ยวนะครับ
นี้ลุงหมานก็เน้นหนักเหมือนเดิมใช่ไหมลุงหมาน
ครับผม
เน้นเลขวิ่งหรือเลขคู่ครับเลขจับคู่
เน้นคู่เน้นวิ่ง
เน้นคู่เน้นวิ่ง
วิ่งให้น้ำหนักไปที่ตัวไหนครับ
ตัวสาม
อ่าเน้นไปที่สามครับ
วงกลมสามเนาะ
วงกลมสาม
สาม
FC ถ้ามักล่างก็เล่นล่าง มักบนก็เล่นบน
อืมอันนี้บนล่างเนาะครับ
บนล่าง
บนล่างเลย
ครับ
บนล่างเด้อวิ่งสามกับสี่เน้นไปที่สาม
ครับผม
แต่เห็นเห็นเขาว่าเห็นเขาว่าที่ไหนเขาว่าสีมาแรงนี่ลุงหมาน
สีมาแรงแล้วแต่ FC จะชอบ <laughs> ชอบสีกันแล้วแต่ชอบสามแต่ว่าลุงหมานชอบสาม
ลุงหมานชอบสามเนาะ
ครับ
งวดวันที่สิบหก
บนล่างครับ
วันที่16บนล่าง
ลุงหมานมักสาม
อ๋อเลขลุงนี่คือจะไปบนล่างได้
สามศูนย์
สามศูนย์
จับคู่
ฟังชัดๆท่านผู้ชม
สามศูนย์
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 เดี๋ยวถามลุงหมันก่อน มีมีกี่คู่มีกี่หางครับ ผมจะได้กะที่เขียนถูก
เม็ดเดียวเลย
สี่คู่
สี่คู่เนาะ
แถมไปอีกคู่หนึ่งตัวกัน
เป็นห้า
เป็นห้า
แล้วสามตัวมีกี่ชุดครับ
สามตัวให้แต่หลักร้อย แล้วแต่ FC จะจับ
เอาไปใส่สองตัวเอา
สองตัว
ครับผม
อ่ะเอาสองตัวก่อน
สามศูนย์
สามศูนย์ครับ มีอยู่ห้าชุด
สามศูนย์
อ่า
สามเก้า
สามเก้า
สี่ศูนย์
ต่อเลยครับสี่ศูนย์
ต่อเลยครับ
สี่เก้า
สี่เก้าตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายตัวกันก็เพราะว่าเก้าตัวมันเป็นหกด้วย เลยจับให้สามหก
สามหกหกสองสามเก้าเป็นสามหก
อ่ะครบห้าหาง
หลักร้อยเจ็ดกับสอง
เจ็ดกับสอง
หลักร้อยเจ็ดกับสองเอาไปใส่ในสองตัวนี้เอาเนาะ
ครับผม
เจ็ดกับสองผมให้ลุงหมานเลือกเลยครับ
เจ็ดกับสอง
ให้ลุงหมานเลือกเลย
เอาใส่ตัวไหนครับ
ก็เอาไอ้เจ็ดกับสองเนี่ยมันเป็นหลักร้อย
สอง สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
อ้าว
สองสาม
ไม่เอาเอาตัวตัวเน้นของลุงหมานสองสามศูนย์หางเดียวเนาะ
ครับผม
นั่นแหละ
นอกนั้นจะเอาไปใส่
แล้วแต่ FC จะชอบ ให้
จะเอาไปใส่สองสามเก้าสองสี่ศูนย์สองสี่เก้าสองสามหกก็ได้
ครับผม
ครับแต่ลุงหมานให้สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
อ๋อเริ่มจะไม่สวยแล้วมือสั่นเครื่องพิมพ์กินกาแฟ
สามศูนย์
เขียนเลยเจ็ดกับสองเออ
สามเก้า
ฝันไหมครับฝัน
ฝันลุงหมันบ่ค่อยฝันเหมือนกัน
ลุงหมานลุงหมาน
ส่วนมากที่ได้คือเป็นเลข
ร้อย
หลักร้อย
ครับผม
ท่านผู้ใหญ่เป็นคนจดให้
ลุงพิมพ์
ลงพิมพ์
อ่านออกก็ออกแล้วนี่เขียนไม่ค่อยถนัด
พุทธการพิมพ์
ลุงหมาน
หลักร้อย
สองตัวเน้นไปที่ตัวไหนครับผม มีตัวรองไหมครับ
ตัวรองสี่ศูนย์
ตัวรองสี่ศูนย์
สี่ศูนย์สามศูนย์
อ้าว
อือหื
ม
ซ้ำนี้เลย
สามศูนย์ สี่ศูนย์
ครับ
อืมงา
โอเค
สี่ศูนย์กับสามศูนย์
เอานั้นตีกรอบเลยครับ
หลักศูนย์หลักศูนย์ศูนย์ดี
นั่นละอ่าลงพิมพ์เสร็จแล้วพี่น้องทุกคน
โชว์
โชว์เลยครับ
โชว์ให้ลุงหมานโชว์
มาโชว์และแคปหน้าจอ
จะบะเชง
ครับเอาพิจารณาดูครับผมใช่ไหม
สามศูนย์สามเก้าสี่ศูนย์สี่เก้าตัวกันสามหก
นะครับ ถูกไหมครับผม
สามสองสามศูนย์หลักร้อยเจ็ดเจ็ดกับสองแมน
แม่นนะว่า
แมนถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้องเนาะตัวนี้
โอเค
เอาเลย FC
เอาละครับ โชว์เลยครับผ
คัน FC มักที่ลุงหมานสามกับสี่มักสี่ก็จัดได้มักสามก็จัดได้
ม ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วแต่มัก
ค่อยโยกเด้อลุงเด้อ
ลุงหมานี่เขามาจากงวดเหรอครับ ที่ว่าสายวิ่งสายหลุด
เข้ามาตั้งแต่เขามาตลอดนี่ได้
เขามาตลอดนับบ่ได้แล้ว
ครับ ครับผม
อืม
ไอ้ไอ้ที่เขาตลอดนี่ลุงหมานหมายถึงเลขวิ่งเนาะลุงหมานเนาะ
เลขวิ่ง
เลขวิ่งแมนแมนเลขวิ่ง
อืมฉะนั้นเลข
เลขจับกับเขาเนี่ยบ่เนี่ย
ลุงหมานหมุนมาทั้ง
เลขจับนี่
เลข
ที่นะครับ
เลขที่ที่ไม่จับไม่เข้าอยู่สามงวด
ยัง อืม
สองงวดสามงวด
อืม
ครับลุงหมาน
ฉะนั้นเลขวิ่งที่ให้มาคือสามกับสี่
อ่าลูกหมาน
แมน
อ่าจับคู่
เรียก
ลุงหมาน
ให้
มันนะครับ ฝั่งนี้
เอออวย
จับคู่
ฝั่งนี้
นะครับ มันหลายช่องเออ
ให้นี่อาจสิเอาไปจับเองก็ได้เนาะบ่มัก
ไปจับเองก็ได้
อ่ะ cap ด้วยท่านผู้ชมนะ
ที่เลขลุงหมานจับให้เนาะ
แมน
ครับผม
ครับผม
สแคปครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้นะ ก็
นี่นะครับก็มาติดตามเสร็จเรียบร้อยนะครับกับลุงหมานนะครับแม่หลายคนมากวันนี้นะครับจังอ่าบุรีรัมย์ก็มานะครับทางอ่าศรีสะเกษก็มานะครับวันนี้นะครับทางสุรินทร์นะครับก็มาติดตามลุงหมานกันนะครับวันนี้เรามาที่วัดด้วยนะครับ
จัดกันไปนะ อ่ะลุงหมุนมาทางนี้หน่อยครับ อ้าวสแคปครับท่านผู้ชม สำหรับลุงหมานหมานสมชื่อ แมนบ้องวันนี้ หมานสมชื่อบ่
ลุงหมานนัดมาพูดที่วัดเลยนะครับ อ่านะครับขอบคุณทุกคนในการกดติดตามขอบคุณทุกคนในการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคนกัน
ลุงหมานขอบคุณครับ
ลุงหมานเสือเด้อ
อ่ะไปละครับผมเหนื่อยแล้วครับผม
ยังเนาะผมจำเหรอผมเมื่อกี้แล้ว